ไม่คิดว่าตัวเองจะสกปรกขนาดนี้เลยทำเองเนี่ยออกกันเองภูมิใจมากเลยเพราะมันตรงลูกตาพอดีเลย
ถ้าไม่หลุดก็คงไม่มาหาเลยที่นี่
โอ้แน่นอน
เพราะโกรธแล้วใช่ไหม
ไม่โกรธค่ะไม่เคยโกรธ
อ๋อเหรอ
ค่ะรับประกันได้ว่าดีมากเลยแป๊บเดียว
ติดตามมานานหรือยังอะครับ
นานแล้วตั้งแต่หนูออกบูธเลย
ทีนี้ซื้อไปทำเองใช่ไหม
ทำเองเนี่ยออกกันเองภูมิใจมากเลยเพราะมันตรงลูกตาพอดีเลยค่ะรับประกันได้ว่าดีมากเลยแป๊บเดียว
ถ้าไม่หลุดก็คงไม่มาหาเลยที่นี่
โอ้แน่นอน
เพราะโกรธแล้วใช่ไหม
ไม่โกรธค่ะไม่เคยโกรธ
อ๋อเหรอ
ผลงานหนูดีมาก
ลูกสาวช่วยดูใช่ไหม
ใช่ดูพิกัดติดตามตลอดเลยว่าภาวนาให้น้องมาภูเก็ตไงตอนแรกว่าจะขึ้นเครื่องไปถึงอุบลเลยแต่พอดีกับน้องมาที่นี่
เป็นยังไงส่องกระจกดูหรือยังเมื่อกี้
ดีค่ะดีมากเลยส่องแล้ว
จากจุดดำๆตอนนี้ออกติดสำลีมาเป็นยังไง
ดี ไม่คิดว่าตัวเองจะสกปรกขนาดนี้เลย
อันนี้ยังไม่หมดนะแค่
ยังไม่หมดใช่
อันนี้แค่เก็บเม็ดใหญ่ๆนะ
ใช่
เดี๋ยวเม็ดเล็กๆเนี่ยไล่เก็บเรื่อย
ถ้าหนูมาอีกก็มาเจอกันอีกนะ
ๆยินดีบริการโอเค
น่ารักมากจริงๆนะคะถ้าเพื่อนๆอยากลองดูเราไม่แก่เกินวัยที่เราจะรักษาใบหน้าเราเนาะมาเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ